นิทานเรื่อง หมูเกียจคร้าน ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในหมู่สัตว์เหล่านั้น มีเจ้าหมูชื่อ หมูโก้ หมูโก้เป็นหมูที่ขี้เกียจและไม่ชอบออกหาอาหาร เหมือนสัตว์อื่นๆ เขามักจะนอนอยู่ในรังของเขา และรอให้เพื่อนๆนำอาหารมาให้ วันหนึ่ง ขณะที่หมูโก้กำลังนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อนๆของเขาเดินผ่านมา และเห็นว่าเขายังไม่ออกหาอาหาร หมูโก้ ทำไมยังนอนอยู่อีกล่ะ อาหารในป่ามีเยอะแยะเลย เราควรออกไปหาอาหารกันนะ แพะชื่อแพะปู่พูด ก็ฉันขี้เกียจอ่ะ ไม่อยากออกไปหาอาหารเลย หมูโก้ตอบพร้อมกับทำหน้าง่วงนอน แต่ถ้าหมูโก้ไม่ออกไปหาอาหาร ก็จะไม่มีอะไรกินนะ ลิงชื่อลิงจ๋อกล่าว ใช่แล้ว หมูโก้ ควรลุกขึ้นมา และหาอาหารเหมือนพวกเรา กระรอกชื่อกระรอกแก้วเสริม ก็ฉันคิดว่าพวกเธอน่าจะช่วยฉันหาอาหารได้นี่นา หมูโก้พูดอย่างขี้เกียจ หมูโก้ เราทุกคนต้องหาอาหารเอง ไม่ควรพึ่งพาเพื่อนตลอดเวลา กระต่ายชื่อกระต่ายน้อยกล่าว ใช่แล้ว หมูโก้ การพึ่งพาตนเองเป็นสิ่งสำคัญ เต่าชื่อเต่าเถากล่าวช้าๆ หมูโก้ฟังคำพูดของเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่ยอมลุกขึ้นจากที่นอน ฉันขี้เกียจเกินไป ไม่อยากจะลุกเลย วันต่อมา สัตว์ในป่าต่างก็ไปหาอาหารตามปกติ หมูโก้ยังคงนอนอยู่ในรังของเขา เมื่อถึงเวลามื้ออาหาร เขากลับไม่มีอะไรให้กิน เพราะไม่ได้ออกไปหาอาหารเหมือนเพื่อนๆ ขณะที่หมูโก้กำลังหิวโหย เพื่อนๆของเขาเดินผ่านมา และเห็นว่าเขาไม่มีอาหาร หมูโก้ ทำไมไม่ออกไปหาอาหารเองล่ะ แพะปู่ถาม ฉันขี้เกียจ แต่ตอนนี้ฉันหิวมาก หมูโก้ตอบ ถ้าหมูโก้อยากมีอาหาร ก็ต้องออกไปหาเองนะ เราไม่สามารถหาให้ได้ทุกครั้ง ลิงจ๋อกล่าว ใช่แล้วหมูโก้ ควรลุกขึ้นมา และหาอาหารเหมือนพวกเรา กระรอกแก้วเสริม หมูโก้รู้สึกละอายใจ และตัดสินใจลุกขึ้นมา ฉันจะลองออกไปหาอาหารดู วันต่อมา หมูโก้ออกไปหาอาหารกับเพื่อนๆ เขารู้สึกเหนื่อยและไม่คุ้นเคยกับการทำงาน แต่ก็พยายามหาอาหารเหมือนเพื่อนๆ ขณะที่หมูโก้กำลังหาอาหาร เขาเห็นเต่าเถากำลังเดินช้าๆ ไปยังแหล่งน้ำ เต่าเถา ทำไมเจ้าถึงเดินช้าๆ แบบนี้ ไม่เหนื่อยเหรอ เต่าเถายิ้มและตอบ การทำงานต้องใช้ความอดทนและความพยายาม แม้ว่าจะช้า แต่ถ้าเรามุ่งมั่นก็จะสำเร็จได้ หมูโก้คิดตามคำพูดของเต่าเถาและเริ่มรู้สึกมีกำลังใจ ฉันจะพยายามเหมือนเต่าเถา วันต่อมา หมูโก้ตื่นเช้าและออกไปหาอาหารกับเพื่อนๆ เขาเริ่มชินกับการทำงานและรู้สึกดีที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ หมูโก้ทำได้ดีมากที่ลุกขึ้นมาและหาอาหารด้วยตนเอง แพะปู่กล่าว ใช่แล้วหมูโก้ การทำงานร่วมกับเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ดี ลิงจ๋อกล่าว หมูโก้ทำได้ดีมาก กระรอกแก้วเสริม การพยายามทำงานด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ดีมาก กระต่ายน้อยกล่าว หมูโก้เก่งมาก การพยายามและอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญ เต่าเถากล่าว ตั้งแต่นั้นมา หมูโก้ก็เป็นหมูที่ขยัน และพยายามหาอาหารด้วยตนเอง เขาได้รับความรักและความเชื่อถือจากเพื่อนๆ และไม่ต้องพึ่งพาเพื่อนในการหาอาหารอีกต่อไป คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การขี้เกียจและพึ่งพาผู้อื่นไม่ใช่สิ่งที่ดี การพยายามทำงานด้วยตนเองและอดทนเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับความเชื่อถือและความรักจากผู้อื่นด้วยนะคะ